ตอนนี้แบบรีบมากมาซื้อตั๋วรถไฟ ไม่คิดว่าวันนี้จะไปเที่ยวตลาดน้ำ วันนี้เราจะไปเที่ยวตลาดน้ำนะคะ ที่อัมพวา ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่สถานีรถไฟไม่รู้ว่าได้ยินเสียงไหมเหนื่อยมากวิ่งมาซื้อตั๋ว ตอนนี้รถไฟก็ออกไปแล้วนะคะ เพิ่งจะออกจากสถานี คือแบบเป็นเช้าที่ปุบปับมาก ไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวตลาดน้ำด้วยซ้ำตื่นขึ้นมาก็บอกเออมีตลาดน้ำกันแล้วก็โอ้แต่งหน้าก็ไม่ทันได้แค่ปากกับตา ค่าตั๋วรถไฟจากบ้านแหลมไปสถานีแม่กลองแค่10 บาทนะคะ ใช้เวลาเดินทาง1 ชั่วโมง นั่งรถไฟ1 ชั่วโมง จากบ้านแหลมไปแม่กลอง นี่ พร้อมตั๋วแล้วเรียบร้อย
แต่ป้ายร้านมันไม่ค่อยชัดเจน
มีกุ้งตัวใหญ่มากโลละ200ตอนนี้เราก็อยู่สถานีแม่กลองแล้วนะคะ อยู่ที่ตลาดร่มหุบ โอเค Bye later. ตอนนี้เรากำลังเดินหาปลาไหลอยู่ แต่ไม่มี เพราะเราอยากซื้อปลาไหลไปปล่อย เรากำลังเดินหาปลาไหลอยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะเจอไหมเราอยากซื้อปลาไหลไปปล่อยที่แม่น้ำ มีแต่ปลาดุก กับปลาหมอ ณ ตอนนี้ เรากำลังยืนรอรถไฟนะคะ ได้จังหวะรถไฟจะออกพอดี นี่คือตลาดร่มหุบ เราอยู่ที่ตลาดร่มหุบ นี่นะคะ ตอนนี้รถไฟกำลังจะมาแล้ว
นู่นมาแล้วเห็นไหมลูก
จับเด็กไว้นะคะ จับเด็กไว้นะคะ
จับเด็กไว้ สุธาคาเฟ่นะคะ ก็จะมีร้านอาหารด้วยนะคะ ชื่อร้านระฆังทองนะคะ แต่ข้างล่างก็จะมีกุ้งอบวุ้นเส้นด้วยนะ อร่อยด้วย ส่วนออยกินกุ้งอบวุ้นเส้นแล้วแต่ไม่ได้ถ่ายรูป ส่วนนี้เราก็มาต่อข้าวไข่เจียวหมูสับง่ายๆค่ะ ดูดำกับบรรยากาศ
ส่วนนี้ก็เป็นบรรยากาศข้างนอกของร้านอาหารแล้วก็ร้านกาแฟนะคะ และเราก็ได้ที่ติดตู้เย็นมานะคะ เป็นธรรมเนียมของเราที่ไปเที่ยวทุกที่เราจะต้องซื้อสิ่งนี้ไปประดับตู้เย็นของเรา และตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านอาหารนะคะ คือวันนี้คงไม่ได้ไปตลาดอัมพวาแล้ว เพราะว่ารถไฟเที่ยวสุดท้ายออกจากแม่กลองจะไปบ้านแหลมคือบ่าย 3 โมงครึ่ง ตอนนี้มันก็ใกล้จะบ่าย 3แล้ว เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะกินเวลาที่ร้านอาหาร เพราะว่าบรรยากาศดี แล้วมันก็เลยเหลือประมาณเวลาชั่วโมงกว่า งั้นเราก็ไปตลาดน้ำไม่ทันแล้ว เราก็เลยแวะมาที่นี่นะคะ นี่เรามาต่อกันที่ร้านผลไม้ปั่น ร้านน้ำปั่นเป็นคาเฟ่นะคะ แล้วตรงนี้อีกบ่าย 2ก็จะมีรถไฟมา เราจะเห็นรถไฟครั้งที่2ที่ตลาดร่มหุบนะคะ ร้านนี้เครื่องดื่มอร่อยนะคะ แล้วก็บริการดี เจ้าของน่ารักด้วย ถ้าใครผ่านมา ที่ตลาดแม่กลองก็แวะมาร้านนี้ได้เลยนะคะ คือตลาดร่มหุบค่อนข้างที่จะเงียบนะคะที่แม่กลองเพราะว่าก็อาจจะเป็นเพราะ พิษของโควิดที่ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเพราะปกติเรามาที่เนี่ยมันจะเต็มหมดเลยนักท่องเที่ยวชาวจีนจะเต็มหมดเลย มา กิน มาดื่มที่นี่นะคะแต่ตอนนี้เงียบมาก
ตอนนี้เรากำลังรอรถไฟนะคะโดยรถไฟจะมาจากฝั่งนู้น ตรงบ่าย 2:30เรารออยู่ตรงนี้หน้าร้านกาแฟกับร้านอาหาร เราก็จะเห็นรถไฟกันเต็มๆแต่ตลาดร่มหุบเราอาจจะไม่เห็นนะคะเพราะว่าตอนนี้มันตลาดวายแล้วตลาดร่มหุบจะคึกคืนในตอนเช้านะคะ
ได้ยินเสียงรถไฟแล้ว นี่มาแล้วมาแล้ว
หลังจากรถไฟไปจอดที่ชานชาลานะคะ เราก็เดินไปขึ้นรถไฟเนาะเพื่อเราจะกลับสถานีบ้านแหลมเนาะทริปนี้ปุบปับแต่ประทับใจมากค่ะ เป็นทริปที่สั้นๆ แต่ว่าฟินมากบรรยากาศดีนั่งชมวิวบนรถไฟแล้วก็อาหารอร่อย น้ำผลไม้ก็อร่อยเมนูที่แนะนำก็คือมะม่วงปั่นนะคะ